ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ จริงๆก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะว่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกิโลกิโลแบบขำไม่ออกเพราะว่าอันนี้ก็เป็น ID ที่ 2 นะครับ 328 ผมก็เพิ่งสุ่มไป เดี๋ยวเริ่มจากการอัปเดตก่อนนะครับหนึ่งก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ 666 ที่เราเล่นอยู่เนี่ยได้มีการรวมกับเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่เหมือนก่อนอันนี้จะเป็น 664 665 666 ตอนนี้เนี่ยขยายเพิ่มอีก 3 เซิร์ฟเวอร์ก็คือรวมกับ 663 662 661 กลายเป็นตอนนี้เนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์เราจะเป็นตั้งแต่ 661 ถึง 666 นะครับ เราก็จะเป็นน้องเล็กสุด อันดับพลังนะครับ ผมก็ปลดพลังที่แท้จริงเลย ก็กลายเป็นตอนนี้ผมมาดันพลังได้สูงสุดเนี่ย 160 ล้านนะครับ แล้วก็ใน list นี้คุณเขาคุยเขาพลังประมาณ 120 แล้วนะครับ แต่เขาหมกไว้อยู่ ก็คือเขาพลังแซงคุณอีซี่แมนคุณไนท์คุงไปแล้ว คุณเขาคุยนะแต่เขาหมกไว้อยู่นะครับแล้วก็เหมือนรวมเซิร์ฟมาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสมาชิกในกิลด์มั้ง เหมือนคุณชื่อแบ็กกีเนี่ยผมเคยเจอในสักอันหนึ่งนี่แหละนะครับ เขาก็ได้ย้ายมาอยู่ในโซนเดียวกัน แล้วมีคุณรีเซ็ตนะครับ คนนี้พลังก็โหดเหมือนกัน ผมคิดว่าพลังจริงเขาน่าจะเกินกว่านี้ แล้วก็ผ่านด่านอะพอผมแบบไปนั่งปลดตัวละครก่อนเป็นคนแรกใช่ไหมวันนั้นผมจำได้เลยมันรวมเซิร์ฟประมาณเสร็จประมาณ6 โมงเย็นผมก็รีบเข้าเกมมา เข้ามาปุ๊บกลายเป็นว่าผมอ่ะกลายเป็นคนที่มีอันดับดาดไกลที่สุด แต่คงไกลได้ไม่นานเพราะว่ามันจะมีพวกแก๊งที่เลเวล 103 เนี่ยเขาน่าจะแซงผมไปได้นะครับ อย่างคุณเนี่ย104ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยโหเขาแซงผมทั้ง2เลเวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวสมมติถ้าเขาปลดด่านอะไรเพิ่มเดี๋ยวเขาก็แซงผมไปฉะนั้นเราอันดับหนึ่งได้แป๊บเดียวเพราะมันไม่เหมือนก่อนอันเนี้ยที่เราตามคุณมู่หลานแค่วัน2วัน แต่ตอนนี้เราไปรวมไกลถึง661อะไรเงี้ยมันก็จะตามไกลขึ้น ตัวละครสุดเก่งก็จะเป็นพี่กาโร่ที่ผมบอกคุณเขาคุยเนี่ยเขาโหดมากเนี่ยคุณดูดิพลังเขา 41.7 นะครับแล้วก็เห็นมีคนบอกว่าเหมือนมันมีเรื่องของกรอบบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งกลายมาว่าไอโปไอฉากอ่ะคุณเขาคุยเขาไม่ได้มีฉากนะ มันเหมือนมีบั๊กสักโหมดหนึ่งแล้วมันขึ้นฉากอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ตัวละครกิโลกิโลเข้ามาก็เป็นตัวที่เรารอนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบงัดทุกวิถีทางและเราแบบว่า สู้ไม่ได้จริงเพราะ speed มันต่ำกว่าแล้วผมไม่รู้ว่าเกียโรจะช่วยลดผลต่างของ speed ได้ขนาดไหนตอนนี้ผมนั่งนับแล้วตัวทักษะตรงนี้ผมน่าจะใช้เวลาอีกตั้ง9วันน่ะกว่าผมจะปลดตัวความเร็ว VIII 9 วันเลยนะครับก็คือโอ้โหสัปดาห์กว่าๆแล้วก็ผมคิดว่าณตอนนั้นที่จบ9วันเนี่ยเราจะต่อภาพตรงนี้เสร็จพอดีก็คือโซนิกเราก็จะ speed เต็มๆเนี่ยสักประมาณวันที่10ในเดือนนี้นะครับถึงจะแบบรีดไปสุดๆเลยตอนนี้ยังไงผมก็ไม่มีทาง speed แซงคนอื่นถึงแม้ว่าจะมีตัวศูนย์วิจัยที่ไกลกว่าอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูสุ่มตัวละครกันนะครับเกียโรเนี่ยผมซื้อตัวดำหมดยังนะผมดูก่อนนะครับ ซื้อหมดแล้วนะครับซื้อหมดแล้วแล้วก็ผมมีหินพวกหินพัฒนามีอะไรบ้าง ผมไม่มีอะไรเลย จริงเหรอเนี่ย ถ้าผมไม่มีอะไรเลยอย่างนี้นะเอาแค่ part 2พอแล้วนะครับไม่มี part 3อะไรทั้งนั้นแหละ part 2พอ part 2พอ part 2พอนะคือถ้ามันมีหินติดใน ID แล้วเราแบบดวงดีออกลูกแก้วเยอะๆอ่ะเฮ้ยผมจะพิจารณาอยู่แต่มันหินมันไม่มีนะครับถ้าลูกแก้วออกเยอะผมก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดี หรือให้ผลสุ่มมันทำนายไปแล้วกันตอนนี้ผมมี270ผมจะกดไปก่อนแล้วผมนั่งดูแล้ว ผมว่าเดี๋ยวอาวุธเกโลตัวนี้ผมข้ามจริงแล้วเพราะว่าอาวุธเกโลเนี่ยมันจะมีการเพิ่มตัว damage นะก็คือของเดิมเนี่ยเกโลตัวเดิมๆมันเนี่ยมันตัว skill มันไม่ได้มี damage มันสร้างแค่ ตัวสถานะล็อกซึ่งถ้าอาวุธ3ดาวนะครับมันจะทำ damage เพิ่มเป็น 600% นะครับซึ่งเยอะไหมไม่เยอะนะเพราะเกโลเราไม่น่าจะได้เล่นโจมตีแล้วมันไม่ได้เป็นตัว damage ด้วยแล้วก็มันก็จะมีตัว heal เลือดที่มันเยอะขึ้นจาก100เป็น 150% ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เยอะขนาดไหนผมเพิ่งมาเห็นว่า100เป็น150เลยเหรอ heal แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ย heal แรงขึ้นก็เริ่มจะอยากได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวกดสุ่มก่อนละกันนะครับ Let's go เฮ้ยผมเพิ่งมาเห็นจริงๆนะตอนแรกผมนึกว่ามีแค่ damage ที่เพิ่มขึ้น โหถ้ามี heal แรงขึ้นนี่มันก็ลังเลอ่ะมันก็ลังเลอยู่นะ เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นอาวุธมันยังไม่มาอีกตั้งหลายวัน เอาที่มีตอนนี้ก่อนนะครับที่มีตอนนี้ก่อน กดไปต่อลูกพ่อปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เสียงเงียบๆอย่างนี้อย่าบอกนะว่ามาไม่มาเว้ย ต่อครับ ยาวไปยาวไป ชึบชึบสักหนึ่งอันขอหินลูกแก้วเยอะๆก็ได้หินปีศาจผมพอจะหาได้อยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีแท่ง support ตัวโคคิสึมา อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการหาก้อนสุดท้ายแต่ก็ประหยัดเงินไง ฉะนั้นมาเร็วๆได้เลยนะพี่ชายพี่ชายมาเร็วๆได้เลยนะ200 ID นี้คือต้องผมว่า มันยากมากเลยนะที่จะจบก่อน300แล้วขึ้น part 2ได้เพราะว่าผมมันต้องออกหิน และลูกแก้วแบบเยอะแบบเยอะแบบระดับแบบมหัศจรรย์ <laughs> คือแค่ระดับธรรมดามันไม่พอมันต้องแบบเวอร์แบบนี้หรือเปล่านะ หมดไปกี่ใบวะนั่น60ใบมาเอ้ยก็ไม่แน่อาจจะเวอร์แล้ว <laughs> อาจจะเวอร์แล้วถ้าเวอร์แล้วก็ดีหน่อย จะต่อครับ มาลูกพี่ ชึบ ถ้า โอ้โหใจอ่ะผมว่าทุกคนก็อยากได้ part 3หมดแหละผมก็อยากได้ part 3นะไม่ว่าจะ ID 328หรือ ID 66แต่แบบ <sighs> เห็นค่าเปิดแล้วก็ท้ออยู่นะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ คือไอเราเห็นตัวเลขมันก็ท้อนะแต่แบบโอ้เราเห็นตัวเลขที่เรา กดแพ็คพวกรายสัปดาห์อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่ <laughs> หนักหมดไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเนี่ยผมอาจจะต้องงดสักสัปดาห์หนึ่งไงว่าเอาเกียร์โล part 3อาจจะได้ใช้งานมากกว่าหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูอาการในคลิปนี้ก่อน กะว่าแค่ part 2แล้วกันเดี๋ยว ถ้ามันอยากได้ part 3เดี๋ยวมันจะมีอีกคลิป <laughs> มันต้องไป test อะว่าเราสู้แบบตอนนี้มันจะมีประเด็นที่ผมกังวลอยู่อย่างหนึ่งพอมันมีการรวมเซิร์ฟมาอุ้ย พอมันมีการรวมเซิร์ฟเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลคือ ไอ้ศึกดวลทวยเทพแบบผมจะไปเจอแบบโซน6 4 7แบบเดิมที่เราเคยเจอหรือเปล่าแล้วถ้าเราเจอโซนนั้นเนี่ย speed เราก็สู้เขาไม่ไหวอยู่ดีป่ะวะ หรือ speed สู้ไหวพลังมันจะไหวเหรอวะเพราะตอนนี้พลังเราเพิ่งเข้าเท่าพี่จีนนะตอนนั้นซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้พลังเขาเท่าไหร่แล้ว ก็เลยคิดอยู่ว่าเฮ้ยหรือ part 2จะไม่พอ ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับขอดูก่อนเอา part 2มาใช้งานก่อนอย่างน้อยของงัดคนนึงให้ได้ก่อนงัดคุณเขาคุยให้ได้ก่อน เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวถ้า episode ตัดไปน่าจะเป็นปั้นตัวละคร เกโรเลยนะครับผมก็เตรียมไม่ได้เตรียมของหรอกแต่เดี๋ยวเราลองโยกของดูแล้วก็ลองจัดทีมในคลิปอุ้ย เพื่อสร้างโลกแห่งปีศาจมันจะเหลือเกโร SSR Plus มั้งที่ผมยังไม่มี แต่ผมน่าจะเอาไปทางฟินิกซ์มากกว่าไหม มันจะมีตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยมัน reset รายเดือนแล้วเดี๋ยวผมมาสุ่มผมมี118ใบนะครับเอานี้ก่อนต่อนะต่อครับ โมจินชาแม่ ลุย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  แต่มันได้มาเร็วขนาดนี้แต่ลูกแก้วยังไม่ออกก็เท่านั้นนะถ้าได้ลูกแก้วเร็วจะลุ้นจบเร็วหน่อยนะครับแต่ผมว่าเราน่าจะโดน300เป๊ะนะ <laughs> ไม่น่าจะดวงดีไปน้อยกว่านั้น แบบไม่ใช่ไม่น่าจะดวงดีโดนน้อยกว่านั้นน่าจะเกือบจะเต็มข้ออ่ะกดเกือบเต็ม limit อ่ะผมว่า ทรงๆแถวๆนั้น มา อุ้ยอุ้ยมาแล้วหนึ่งครับมาแล้วหนึ่ง เฮ้ย อ๋อยังโอ้นึกว่าจะเวอร์ขนาดพัดเฮ้ยไม่แน่นะเนี่ยเฮ้ยผมอาจจะได้อุ้ยตอนนี้มี4ก้อนตอนนี้ได้5ได้6เฮ้ยไม่แน่นะผมอาจจะจบ part 3ใน300ใบได้นะเนี่ยเอาเข้าจริงนะเนี่ย เอ้ยผมไม่โม้เฮ้ย ดวงมันดีมาก ดวงมันดีมากเฮ้ยไม่แน่นะครับเนี่ยไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ part 3ใน300ใบ มันมีอยู่จริงใช่ไหม คือตอนนี้อัดคลิปนี้ผมสุ่ม328ไปแล้วผลเนี่ยจริงๆก็น่าจะรู้กันแต่ผมจะไม่บอกว่ามันอเนจอนาถหรือดวงดีขนาดไหนไปดูที่คลิปนั้นได้มันมีจุดที่ดวงดีอยู่แล้วก็จุดที่ดวงไม่ดีนะครับเฮ้ย โอ้โหมันจะอย่าบอกว่าตัวนี้จะ part 3แซง ID หลักผมนะไม่นะ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยหรือ โหถ้าออกลูกแก้วไปหนึ่งลูกนะ เราน่าจะจบได้เพราะคือเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อย่าแท่ง support อะแท่ง support เนี่ยเราถ้าเราไม่รีบมากเนี่ย เราก็จะหาหินปีศาจจากตรงนั้นได้อีกหนึ่งก้อน ก็ใช้เวลาอยู่นะครับแต่ก็เป็นช่องทางในการประหยัดเงินไงเพราะว่าเกินกว่า300มันก็ไม่มีอะไรการันตีแล้วอะมันก็ตามยถากรรมนะครับแต่มันไม่น่าจะไม่ออกนะมั้งเกมไม่น่าจะใจดีกับเราต้องได้2ก้อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะโหต้องได้3ก้อนนี่หว่า โอ้ยจบใน300ไม่ได้ผมมองโลกในแง่ดีเกินไป ตอนนี้มันไม่ออกถ้ามันออกก็มีลุ้นอยู่แต่ตอนนี้มันไม่ออกไงนะครับ โอ้ยลูกพี่ ลูกพี่ลูกแก้ว ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วขอแดงแดงเยอะๆขอแดงแดงเยอะๆจัดมาหน่อยลูกพี่ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงเฮ้ยเป็นหินพัฒนามาวันหนึ่ง เนี่ยตอนนี้คือเราแต่สองโอ้ยเราหมดน้อยแล้วเราได้แบบลุ้นเนี่ย6ก้อนแล้วน่ะเนี่ย สบายมากเลยนะครับเนี่ย ดวงโหดจัดซันนี่หลิวคนเดิมคนเดิม ไอ้ยะ เรากดจนหมดก่อนแล้วก็ถ้ามันขาดกี่ใบเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยผม ไม่น่าลังเลเรื่องอาวุธเลยว่ะโอ้แล้วถ้า part 3ไม่เอาอาวุธมันจะเล่นได้หรอวะ มันก็ฮิวแรงอะไรเงี้ยโอ้ย แป๊บนึงนะเกียร์โรมันฮิวจากอะไรวะถ้ามันฮิวจากค่าพลังโจมตีมันก็ไม่เท่าไหร่วะ ผมขอดูก่อนนี่เกียร์โรมันฮิวจากค่าอะไร มันฮิวจากค่าอะไรผมคาใจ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 ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย มันฮิวจาก ฟื้นฟู HP สูงสุด 100% ของเกียร์โลให้กับฝ่ายตัวนี้โอ้ยมันฮิวจากเลือดเกียร์โลนั่นน่ะสมมติถ้าเราทำเกียร์โลถึกๆโอ้โหจัดอาวุธยิ่งคุ้มฮิวแบบแรงๆล้นๆแม่งเอ้ยไม่น่าโดนป้ายยาคือถ้ามันฮิวจากพลังโจมตีหัวจะข้ามได้มันฮิวจากเลือดอะดีประเด็นน่ะ โอ้ยกดให้หมดก่อน ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าก่อนเริ่มสุ่มผมมีกี่ใบ มันตื่นเต้นอ่ะเอ้ยมันมีลุ้นจบ part 3ได้300ใบแล้วน่ะเป็นไปได้ป่าวะ มันเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่า มาตอนนี้เนี่ยกดมาถึง270แล้วครับ เอาให้ถึง300ผมดูก่อนแพ็คโอ้ผมต้องไปจัดแพ็คแบบ หนักๆแล้วเนี่ยมี329มา let's go let's go let's go เอาอะไรดีวะอันนี้ผมกดไปแล้วประมาณหนึ่งขอลองลุ้นอีกสักทีหนึ่งโอ้ยไม่กูไม่น่าไปลุ้นมึงเลย ไม่น่าเปิดใจให้เขาเลยอันนี้ดีกว่าอันนี้นี่แล้วกันนะครับ ได้ไหม6เป็น10เป็น ตึ๊ดๆตอนนี้มีเป็น22ครับอันนี้แพ็คหนึ่งพอปะเนี่ยไม่พอผมไปเติมเพิ่มกับร้านคุกกี้แลนด์แป๊บนะผมก็ไปเติมคูปองส้มกับร้านคุกกี้แลนด์สปอนเซอร์ช่องเรามาแล้วนะครับมารูดอันนี้ก่อน ก็จะเป็น42ใบเอาวะ42ใบก็จะเกินไปเป็น310ยากอยู่นะ คือถ้าดวงดีสุดอะเราอาจจะหมดไม่ถึง400แล้วอาจจะได้ part 3ต้อง part 3เลยเหรอวะ คือตอนนี้อัดคลิปนี้ผมก็ยังไม่รู้ status ว่า part 3ทำอะไรได้นะเอา part 2กันไหมวะ part 2กันไหม part 2กันไหมแล้วไปลองงัดดูแต่ถ้าออกลูกแก้วเลยเนี่ยผมจะฮึกเหิมมาก เพราะว่าจะกลายเป็นว่า300ใบเราได้ลูกแก้วมาเอ้ยเดี๋ยวดิผมลืมตอนแรกผมคิดด้วย part โอ้ ตอนแรกผมคิดด้วย part 2ว่ามันใช้7ลูกแก้วแต่ผมลืมไปว่า part 3มันใช้อีก ผมจะไม่พอวะดิ ผมต้องเอาให้ถึง300ก่อนเอามาเผื่อไว้ก่อนสต็อกของไว้ก่อน สต็อกของไว้ก่อนนะครับ มา300เป๊ะแล้วรอบนี้ไม่น่าจะออกอะไรแดงๆถ้าออกแดงๆก็เกินไป นี่ อ่ะ300เป๊ะแล้วครับ300เป๊ะ เดี๋ยวเราปลดล็อกเนี่ยเราขาดอีกแค่1ก้อนเองมั้งน่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะใช่ไหมเหมือนขาดแค่1ไหมเราปลดล็อกตัวละครมาใช้ก่อนนะครับปลุกตื่น เนี่ยผมมาหินพอขึ้น part 2แต่ไม่พอขึ้น part 3ใช่ไหมโหเราอุ้ยมัน bug นี่ชื่อเป็นภาษาจีนนี่ <laughs> เพิ่งมาเห็น โอ้ยอัพมาครับ part 2ก็ขึ้นได้โอ้โหแต่ part 3นี่ไม่มีหินจริงๆว่ะมันจะมีกิจกรรมแจกหินไหมวะ หรือผมต้องไปรอ return อ่ะเพราะว่า ถ้าตอน return เนี่ยตอนเราสุ่ม50ใบไหม50หรือ60เนี่ยมันก็จะมีตัวหินนะครับมาให้อยู่ ขอดูหน่อยใช่ไหมล่ะ อันนี้รับมา เนี่ยถ้าตอน return เนี่ยมันก็จะ50มันได้หิน1ก้อน ตัวถัดจากนี้มันจะเป็นโหแม่งเอ้ยฮีโร่ยาวๆเอ้ยมีจีนอสโบลอสหน้ากากหวานถ้าโอ้โหกว่าผมจะได้สุ่มอีกทีก็ตอนโบลอสเลยนะ ตอนโบลอสเลยนะ คือ part 2ไว้ก่อนแล้วกันนะพี่ลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งนี่เนี่ยมันต่อไปมันใช้3ก้อนอ่ะ ผมว่าถ้าเรา กดอ่ะ ถ้าเรากดเนี่ย มันไม่น่าจะโอ้ คิดสภาพผมต้องได้3อันเนี่ยเยอะมาก เต็มที่อ่ะ2อันอ่ะพอไหวแล้วก็ไปรอจะเอาจะแท่งซับอะไรประมาณนั้น ยากนะ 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 พอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนผมจะเล่นแร่แปรธาตุธาตุไหนให้มันหาได้ง่ายขึ้นบ้างอ่ะคือไอ้แท่ง support มันพอจะหาได้อันนึง นั่นอันนึงนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันนึงอันนึงเรามีเหลืออยู่แต่ได้แค่อันเดียวไงเราใช้ตั้งสองคือถ้าตามหลักถ้าเราดวงดีมากๆเลยนะครับ ดวงดีมากๆเลยคือเราหมดสมมติหมดสักอีกสัก180ใบแล้วได้เนี่ย เราก็จะได้ตรงนี้3แล้วก็อีก1ตอนนี้เราต้องการทั้งหมดรวม4อย่างถ้าเราตัดตรงแท่งซับอีก1ก็เป็น180ถ้าเราจะดวงดีมากๆ180ใบคือ180ใบคือจบถ้าเราไม่หวังพึ่งดวงเรารอ return 180ใบเราได้แน่ ไว้ตอนนั้นค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้ยังไม่คิดนะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ